สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่ช่องของแม่หมอพิมพ์ดาวหรือว่า Pimstar Tarot and Oracles นะคะ ก็วันนี้ค่ะมาใน topic ของเรื่องความรักนั่นเองค่ะ เราจะมีไพ่ด้วยกันทั้งหมด สาม ใบนะคะ ค่อยๆตั้งจิตตั้งใจคิดดีๆนะ topic วันนี้ก็คือความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงนั่นเอง สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ อยู่นี่นะ ไพ่ใบที่สอง และสุดท้ายไพ่ใบที่สามค่ะ ถ้ายังเลือกตัดสินใจไม่ได้ก็ pause คลิปไว้ก่อนก็ได้นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลย คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ความรักครั้งนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าคุณนะคะเป็นคนที่ complete อยู่แล้ว เป็นคนเก่งคนสวย อยู่คนเดียวได้ แต่บางทีคุณมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะ ถ้าเราอยากที่จะแบบมีเขา อยากมีเขาอยู่ในชีวิตเราต้องแบบเปิดใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเปิดโอกาสให้เขาเข้ามา take care ดูแลเรานะคะ ถัดมาไพ่ใบที่สองเนาะ ความรักครั้งนี้จะเป็นยังไง อืม แม่หมอรู้สึกว่ามันเหมือนแบบแชทหนักขวามากเลยอะค่ะ เหมือนเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ทำอยู่ข้างเดียว หรือว่าบางทีอะค่ะ เขาก็ทำแต่งานโดยที่ไม่ได้สนใจเราเท่าไหร่ มันดูไม่มีความหวานชื่นรื่นรมเลย แล้วก็คนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นยังไง เราว่ามันก็ดูมีโอกาสที่น่าจะ ไปด้วยกันได้ มันน่าเสี่ยง มันคุ้มที่จะเสี่ยง ลองดูนะคะว่าเรากับเขาเนี่ยมันเข้ากันได้มากแค่ไหน แต่แม่หมอรู้สึกว่ามันพอไปกันได้ ลองดูค่ะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักหาแม่หมอส่วนตัวได้เลยนะ ขอบพระคุณทุกคนเลยค่ะ อย่าลืมกด follow กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะ